สวัสดีค่ะสาวๆลืมแก่วันนี้ป้าแตจะพามาปั่นสูตรฮวยซัวนะคะพี่กลัวน้องนอนไม่พอสูตรนี้เหมาะสำหรับสาวๆที่ไม่ค่อยชอบนอนและมีอาการเหนื่อยล้าสะสมปั่นสูตรนี้รับรองเลยค่ะคุณจะหายจากอาการเหนื่อยล้าสะสมอย่างแน่นอนเลยจ้าแน่นอนค่ะส่วนผสมหลักของเราก็คือฮวยซัวมันคืออียาจีนที่เป็นแท่งๆอะค่ะที่อยู่ในชุดตุ๋นยาจีนนะคะก็เอาไปต้มให้นิ่มค่ะแช่ฟรีซก็ได้ไม่แช่ฟรีซก็ได้นะคะตัวต่อมาค่ะแอปเปิลเขียวนะคะใช้ทั้งเปลือกแล้วก็เม็ดเลยนะคะพริกหวานค่ะวันนี้เลือกใช้แต่สีเขียวอย่างเดียวนะคะตัวต่อมาค่ะสับปะรดนะคะและก็เปลือกของเลมอนนะคะและมะนาวค่ะเพิ่มเมตาบอลิซึมค่ะแล้วมาดูส่วนผสมในส่วนของธัญพืชบ้างนะคะนี่เลยเก๋ากี้ค่ะเขาก็มาพร้อมกับฮวยซัวนั่นแหละตัวต่อมาค่ะแฟลกซีดนะคะเส้นใยไฟเบอร์สูงโอเมก้าสูงนะคะตัวต่อมาค่ะงากล้องนะคะวิตามินอ ีสูงมากเลยจ้าและโยเกิร์ตค่ะป้าเลือกใช้เป็นโยเกิร์ตมะพร้าวนะคะหรือว่าโยเกิร์ตอัลมอนด์โยเกิร์ตถั่วเหลืองได้เหมือนกันและตัวต่อมาค่ะน้ำผึ้งวันนี้ป้าใช้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะตัวนี้แต่ป้าขอใส่นิดหนึ่งละกันเนาะแล้วมาถึงส่วนสำคัญมากๆ superfood ของเราวันนี้ป้าเลือกใช้เป็นโปรตีนจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะและนี่ค่ะวิตามินต้านแก่ค่ะจุลินทรีย์นะคะที่มีนวัตกรรมการเก็บกักรักษาชีวิตจุลินทรีย์ถึง หนึ่งหมื่น ล้านตัวเลยค่ะวิตามินซีค่ะใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ป้าแตชอบใส่ค่ะจะได้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะมาถึงขั้นตอนของการทำกันแล้วนะคะแน่นอนสูตรของป้าแตคือกินแก้วไหนใช้แก้วนั้นในการตวงค่ะนี่ฮวยซัวใส่ให้หมดเลยค่ะแต่สำหรับสาวๆมือใหม่หัดปั่นนะคะอาจจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะถ้ากลัวทานไม่ได้นะคะป้าแตใส่ทุกอย่างหมดเลยจ้าแอปเปิลเขียวสับปะรดใส่ทั้งแกนแล้วก็ใส่ทั้งเนื้อลงไปเลยนะคะเลมอนค่ะนี่สองชิ้นก็พอค่ะเรียบร้อยแล้วก็พักน้องไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นมาตวงนะคะซุปเปอร์ฟู้ดต่างๆใส่โถเนาะแก้วเราจะได้ไม่เลอะนะคะอ่าใส่โปรตีนลงไปเลยค่ะหมดเลยจ้าวิตามินต้านแก่ค่ะและจุลินทรีย์ค่ะวิตามินซีเราชอบเยอะเราใส่หมดเลยเก๋ากี้ค่ะใส่ตามใจชอบเลยนะคะแฟลกซีดค่ะงากล้องค่ะโยเกิร์ตค่ะเราชอบโยเกิร์ตเราใส่หมดเลยนี่และก็ใส่น้ำผึ้งลงไปเลยจ้า เรียบร้อย หลังจากนั้นมาตวงน้ำนะคะ เอามือจับแบบนี้ค่ะนะคะ เห็นสองนิ้วไหม ให้น้ำอยู่ตรงขีดตรงนี้นะคะ ปั่นยังไงก็จะไม่ล้นค่ะ จะพอดีเลยค่ะ นี่ แค่นี้นะคะ แล้วก็เทลงโถเลยจ้า นี่ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าสีน้องจะเป็นสีไหน สูตรปั่น สูตรไม่ซ้ำกับ เรียบร้อยแล้วจะดูกันนะคะว่าจะเต็มแก้วพอดีหรือว่าจะล้นนะคะ นี่ เห็นไหมคะว่ามันพอดิบพอดีแก้วเลยจ้า สาวๆคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่าสูตรนี้มันช่วยลดอาการอ่อนล้าสะสมได้อย่างไรนะคะ เนื่องจากอ้วยซัวนะคะมันเป็นพืชของจีนชนิดหนึ่งนะคะที่ให้พลังงานนะคะทำงานร่วมกันกับน้ำตาลและโปรตีนนะคะ มันเข้าไปออกฤทธิ์ลดอาการเหนื่อยล้าสะสมในร่างกาย และนอกจากนั้นค่ะเก๋ากี้นะคะยังช่วยเพิ่มแอนติบอดีและให้พลังงานระดับเซลล์รวมกันกับนะคะที่เราใส่ไปพริกหวานเอยนะคะ สับปะรดเอยนะคะ แอปเปิลเขียว พวกนี้ค่ะล้วนมีวิตามินซีสูง แล้วก็มี antioxidant สูงนะคะ ก็เลยเข้าไปปรับสมดุลภายในร่างกาย ฟื้นฟูร่างกายที่มันเหนื่อยล้าสะสมนะคะ ดังนั้นเมื่อสาวๆคนไหนนะคะ กินสูตรนี้รับรองค่ะ อาการเหนื่อยล้าสะสมจะหายไปในบัดดลค่ะ ถ้าไม่เชื่อลองปั่นกินตามป้าแตดูนะคะ สำหรับคนที่อยากลืมแก่ไปกับป้าแตนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ กดติดตามป้าแตไว้เลยค่ะ